สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับ นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ว่าลุงเพชรจะไปไหนนะครับวันนี้ ไปแต่เช้าเลยลุงเพชร อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ นะครับ สวัสดีห้าคนดูนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ ตอนนี้ลุงเพชรก็มุ่งหน้าไปบางพีนะครับ ไปบางพี ทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามา เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวลุงเพชรเข้าปั๊มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ คุยกับคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวลุงเพชรถึงปั๊มก่อนนะครับลุงเพชรจะอ่านคอมเมนต์นะครับ แปดคนดูนะครับเจ็ดคนดูนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้จะถึงหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ รถน้อยช่วงเช้ารถน้อย ยังไม่ถึงหกโมงตีห้าสี่สิบห้า นี่ก็บิ๊กซีนะครับบิ๊ก ซีบางพี ขอบคุณนะครับสิบสองคนดูอยู่นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับสิบสามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะครับเนาะ สิ้นเดือนแล้ววันนี้สามสิบเอ็ดพฤษภาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ หนึ่งมิถุนาก็วันหวยออกนะครับเนาะ วันเสี่ยงดวง วันเสี่ยงโชคหนึ่งมิถุนายน ก็วิ่งรับส่งมารับส่งพนักงานนะครับจันทร์ถึงศุกร์ วันละสองเที่ยวเช้าเย็นนะครับ กลางคืนก็ไปวิ่งงานบริษัทนะครับทำงานบริษัท จันทร์ถึงศุกร์เช้าเย็นก็วิ่งงานของตัวเองครับงาน งานตัวเองเป็นเจ้านายนะครับ เพชรก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายลุงเพชรนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์ให้ลุงเพชรนะครับ เพชรวิ่งอย่างนี้เป็นประจำทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดครับ แต่งานบริษัทก็ทำทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ให้ลุงเพชรนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ เช้ารถก็น้อยครับเช้ารถน้อย ช่วงนี้ลุงเพชรก็ไม่ได้วิ่งไกลนะครับวิ่งใกล้ๆนะครับ เพราะว่าจุดที่ไกลพนักงานเขายังไม่มานะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ถึงแล้วนะครับถึงปั๊มแล้ว ลุงเพชรก็จะจอดรอพนักงานอยู่ตรงปั๊มนี่นะครับ แต่ไปรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้มีที่จอดหรือเปล่าตรงนี้ ใครจะมีที่จอดด้วยนะ สวัสดีสิบสี่คนดูอยู่นะครับ เข้ามาทักทายลุงเพชรได้นะครับ ช่วงนี้นกยูงไปไหนไม่เห็นไลฟ์สดเลย พอน้องมา ย้ายห้องนะครับ เดี๋ยวอีกวันเสาร์ก็จะกลับแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าครับ ครับ สวัสดีนะครับ ไปไหนกันเอ่ย อ๋อ ลุงเพชรมาวิ่งงานนะครับ สวัสดีจ้า ป้าอรลุงเพชรครับ สวัสดีนะครับ ลุงเพชรก็ไลฟ์ไม่นานนะครับ อีกประมาณสักสิบกว่านาทีลุงก็จะขอลงไลฟ์นะครับ เพราะว่าลุงเพชรวิ่งงานนะครับ น้องนกยูงก็เดี๋ยวพรุ่งอีกสองสามวันนะลุงเพชรก็จะไปย้ายของน้องกลับมาที่ห้องลุงเพชรแล้วนะครับ เพราะว่าน้องมาแจ้งย้ายออกนะครับ เพราะว่าหมดสัญญานะครับ เช่าห้องนะครับ น้องก็จะไปอยู่บ้านนะครับ ก็เลยเดี๋ยวอีกสองสามวันครับ ลุงเพชรก็จะไปย้ายของน้องมาจากห้องนะครับ มาไว้ที่ห้องลุงเพชรนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสิบสองคนดูอยู่นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ ขอบคุณสิบห้าคนดูนะครับ มานะครับ เข้ามาทักทายลุงเพชรนะครับ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผ้านี่หลีตาเลยครับ <laughs> ลุงเพชรก็มารับพนักงานนะครับ เดี๋ยว อีกสักสิบนาทีลุงเพชรก็คงจะลงไลฟ์นะครับ เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่นะครับ ทำธุระนะครับ รถก็ยังไม่ได้เช็ดนะครับ เพราะเพิ่งล้างมา <laughs> เดี๋ยวเช็ดรถด้วยนะครับ พอเพิ่งล้างรถตอนประมาณตีสามนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาทักทายลุงเพชรนะครับ สิบห้าคนดูอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ แวะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ลุงเพชรด้วยนะครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือน พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เราก็ต้องเสี่ยงดวงกันอีกแล้ว ใครที่ชอบเล่นก็เสี่ยงดวงกันนะครับเนาะ ใครไม่ชอบเล่นก็ไม่ว่ากันนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้โควิดก็เงียบๆหน่อยนะครับ เงียบๆหน่อย รถก็น้อยไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ปกติก็รถก็เยอะนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเก้าคนดูอยู่นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แปดคนดูครับ ตอนนี้แปดคนดู <laughs> ไปไหนกันหมดเนาะ ยังไม่ตื่นนอนกันหรือว่ายังไงเนาะ คุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ป้าออนครับ ตื่นนอนกันหรือยังครับ ป่านนี้ป้าออนก็คงจะตื่นแล้วเนาะ ป้าออนก็อยู่ที่บ้านวังเยี่ยมนะครับ อยู่ที่บ้านปู่ผ่องยาพานะครับ ตอนนี้ เห็นว่าอีกสองสามวันถึงจะไปนครพนมนะครับ กลับบ้านนะครับ ป้าออนไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไปตัดยงตัดหญ้าที่ไร่ที่นาเขาคงคงจะตื่นนอนแล้วแหละป้าออนป่านนี้ อะไรเนาะ ภาษาอังกฤษลุงเพชรอ่านไม่ออกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหัวใจสีแดงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับ ขอบคุณสิบคนดูนะครับ ตอนนี้ เหลืออยู่เก้าคนนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับเดินทางปลอดภัยจ้าครับขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะครับ ชื่ออะไรก็ลุงเพชรก็จำไม่ได้นะครับเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลุงเพชรก็อ่านไม่ออกนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ห้าคนดูอยู่นะครับ สี่คนนะครับเหลืออยู่สี่คน เดี๋ยวหกโมงนะครับหกโมงลุงเพชรก็จะขอลงไลฟ์นะครับลุงเพชรจะไม่ไลฟ์นานนะครับเพราะว่า ลุงเพชรต้องไปรับพนักงานนะครับ ก็เหลืออีกกี่นาทีนะเหลืออีกนาทีนะครับอีกหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ ลุงเพชรก็จะขอลงไลฟ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทักทายลุงเพชร ยามเช้านะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ลุงเพชรก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเพราะว่าลุงเพชรจะไปรับพนักงานต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ